สวัสดีค่ะ สักลายมือกับปาไปหนึ่งปีกว่าๆแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ดีขึ้นนะครับครับ
เรื่องไหนบ้าง
เรื่องการเงินแล้วก็เรื่องการเป็นอยู่ก็ดี
ถูกหวยเยอะไหมคะ
ถูกก็เยอะอยู่นะครับครับ
ถึงเจ็ดหลักยัง
ถึงถึงแล้วนะ
ถึงแล้วนะงวดหนักๆนี้ถูกไปกี่แสนพี่
อืม ถูกไปแปดแสนครับ
งวดนั้นได้จาก
จากใต้ดินนะหวยใต้ดิน
ทะเบียนรถ
ครับทะเบียนรถ
พี่เขาถอยรถใหม่มาก็ออก คันเก่าก็ออก งวดทุกงวดไหมเนี่ย
ก็น้อยงวดนะเว้นเว้นงวดไม่งวดก็ต้องงวดก็ถูกอีกอะนะ
อ๋อก็คือถูกทั้งปี
อืม ถูกทั้งปีอ่ะ
ได้เงินพิเศษ แล้วทำไมพี่ถึงมาสักลายมือตอนนั้น
ก็ฟังจากเพื่อนมาก็เลยมาสักนะ
แล้วชีวิตคนที่พี่ตามเขามาเขาเป็นไงบ้าง เสียไกล
ตอนนี้เขาดีขึ้นแล้วนะอืมตอนนี้เขาดีแบบแป๊บเดียวช่วงแป๊บเดียวอ่ะเขาดีขึ้นเยอะเลยเออแป๊บเดียวแหละ
สองสองปีเนาะ เขาปลูกบ้าน
ปลูกบ้านอ่าใหญ่แล้วตอนเนี้ยเป็นบ้านไม้ด้วยนะสร้างล่างเลย
ใช่สอง สองล้านกว่า
ครับ
พี่ก็ตามเขามานะ คือพี่เห็นชีวิตเขา
ใช่ ชีวิตเขาดีขึ้นไงเออ
แล้วของพี่ดีขึ้นใช่ไหม
ดีขึ้นนะจริงทำอะไรก็เหมือนได้เงินมาง่ายอะไรเงี้ยครับ
รอยยิ้มสดใสขึ้นมาก
ใช่อืม
ครั้งแรกที่มานี่คือเขายังไม่ค่อยมั่นใจนะ
ใช่เออจริง
ประจำวันแรกที่เรานั่งคุยกัน เขาก็เล่าเรื่อง
ยังงงๆอยู่เออ
เอาไงดีวะ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออใช่
แต่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้การเงินดี
มันเปลี่ยนไปเออเปลี่ยนไปเยอะนะเปลี่ยนไปเยอะ
ถอยรถมาก็เหมือนได้รถฟรีเลยนะ
ใช่เหมือนได้ฟรีแล้วการเงินการอะไรการงานก็ดีนะ
ค้าขาย
ขายของก็ดีอืม
ทีมนี้รวยทั้งทีมนะคะ
<laughs>
หัวหน้าทีมเขารวยมาแล้วค่ะ
ใช่เออ
งวด งวดที่แล้วถูกหวยไหมพี่
ถูกครับ
งวดนี้อะ
งวดนี้ก็ถูกนะงวดที่แล้วก็ถูกไอ้ต้องสี่งวดนี้ก็ถูกหกสี่
อืม เอาหวยมาจากไหนคะ
เมื่อมันบังเอิญมันมาถูกเองอ่ะเออเราห้วยไม่ใช่ห้วยเราธรรมดาเราก็แทงทะเบียนรถใช่ป่ะแต่เราไปแทงเลขนี้ได้ยังไงไม่รู้บางทีก็มีคนเขามาให้นะเข้ามาเข้ามาฝากเราแทงเงี้ย
อือฮึ ก็ได้
เราก็ดันตามเข้าอย่างเงี้ย
เอ่อ พอพี่สังเกตว่าพี่จะมีลักษณะนี้มาจากตรงนี้
เออ อ่าอ่า
อ่ะ มี มีโชคลาภมาจากคนอื่นเอามาให้ด้วย
ใช่ใช่บางทีอ่าใช่บางทีเขาเอ๊ะฝากแทงหน่อยอย่างเงี้ยเขาก็เราก็
อ่ะ พี่ก็ใส่ไว้นิดหน่อย
เราก็ย้ำไปอีกเออแทงเขาไปอีกอืม
นะ นะคะพี่เขาก็โชคดีนะคะ ก็คือบาเห็นความเปลี่ยนแปลงของพี่เขาตั้งแต่วันแรกนะวันนี้สังเกตจากรอยยิ้มความมั่นใจที่ ที่เข้ามาหาปาแบบ เฮ้ย ฉันมั่นใจละที่นี่อะไรเงี้ย วันแรกงงๆ แต่ก็เห็นหน้าเฟซพี่เขาว่าแฮปปี้มีความสุขหนู
ครับ
สุดยอด นี่ขนาดเขินๆนะ
ครับ
แต่ว่าปาก็อยากให้ลูกค้าเห็น story ของแต่ละคนที่บอกว่า อืม แต่พี่เขาก็เด่นเรื่องโชคลาภการค้าด้วย เพราะเขาขยัน พี่เขาก็ทำปลา
ใช่ เราก็ทำมาครับ
สายงานที่เขาแนะนำมาก็อาชีพเดียวเขานี่แหละ คนนั้นวัยรุ่นนะ
วัยรุ่นอยู่ยังอยู่แค่สามสิบฝ่าย
ปลูกบ้านได้ มีรถมีอะไรนะคะ ใครอยากมีอะไรที่ดีขึ้น ลองเปิดใจดู ต้องลองดูเนาะ
ครับต้องเออ
ค่ะ จะได้สมปรารถนา
เราจะได้รู้ว่าเออว่าได้เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ย
คุ้มไหม
คุ้มนะ <laughs> ดีนะถือว่าดีนะ
เร็วเร็วไหม ความ
เร็วนะเออ
เนาะ มันเสริมไปทุกด้าน
ใช่เหมือนกับเราไม่ไม่ไม่รู้มายังไงเองมันมาเมื่อมาเองอย่างเงี้ยอืม
ก็เร็วเนาะปีกว่าๆจาก
ใช่
การค้าติดติดขัดขัด
ใช่เออ
ค่ะ ลองดูนะคะ ให้มาแบบมั่นใจมาแบบใจชอบแบบสบายใจแล้วพี่จะกลับไปแบบมีความสุขนะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ